โอเคคุณโดนนั่งคุณโดนนั่งก่อน มันก้มหน้าอย่างจริง
กำลังจะล่องแพเปียก
อ่ะใส่มันใส่หน้ากากให้แม่ดูก่อนดิ แม่ใส่หน้ากากให้พร้อมก่อน
อ่ากำลังจะล่องแพเปียกค่ะ
แม่จ๋าแม่ดูโดเรมอนนะนอนไปกับแพแล้วดูปะการังนะไม่ต้องกระโดดลงไปนะคะดูด้วยนะ
อ่ะบอกมือบอกมือ บอกมือ
แบบนี้นะแบบนี้นะ อ่า
โอ้ยดูจังงั้นเหรอ
โอเคนะไม่มีใครสนใจม่อนเลยนะ โอเคคุณโดนอีกทีนึงอ่ะยกมือเลยจ้า เยี่ยมเลยนะคะหลังจากที่ท่าน เราส่งทีมชาติไปแล้วเดี๋ยวเราตัดเชือกออกเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มารับพรุ่งนี้มารับ อ๋อสุดยอดเลยค่ะ บนเรือโยกด้วยเอาในแพโยกด้วย สุดยอดนะสุดยอดเลย